สวัสดีค่ะทุกคน มีใครได้ดูงาน AAA ไหมคะ วันนี้มาประกาศข่าวดี ปีนี้น้องได้แดซังอีกแล้วนะคะ เป็นสาขา Best Performance of the Year นะคะ ก็คือเป็นรางวัลเดียวกันกับปีที่แล้วที่ได้รับนะคะ มันเป็นแดซังนะแม่ มันคือรางวัลสูงสุดของสาขา Best Performance นะคะ น้องได้อีกแล้วน้ำตาจะไหล เดี๋ยวไปฟังเด็กๆขอบคุณกันค่ะทุกคนปอยดีใจมากปอยล้นไปหมด
말을 해주고 싶고요. 항상 응원해줘서 고맙다라는 말도 전해주고 싶고, 저희가 이렇게 여러분들 덕분에 행복할 수 있는 만큼 여러분들도 행복했으면 좋겠다라는 생각이 듭니다. 네, 그리고 저희 JYP 식구들도 정말 다들 같이 노력해 주시는 거기 때문에 정말 감사하다고 생각하고, 형웅 형도 감사하다고 생각하고, 이본부도 감사하다고 생각합니다. 네. 주변에서 말이 많네요. 네. 어찌됐건
น่ารัก
2020년에 정말 많은 일들이 있었는데 좋은 일이건 나쁜 일이건 다들 경험을 하고 그걸 토대로 또 성장을 할 수 있는 계기라고 생각을 해요. 그래서 저희뿐만 아니라 지금 이걸 함께 보고 계신 많은 여러분들이 성장하시고 더 좋은 길로 나아갈 수 있는 기회가 됐으면 좋겠습니다. 앞으로 저희 GOT7도 이 상을 토대로 더 열심히 할 수 있는 팀이 될 수 있도록 더 노력하겠습니다. 감사합니다.
สวัสดีครับ태국어 좀 할게요
โลก
ก็อยากขอบคุณแฟนๆชาวไทยทุกคนนะครับผมที่ทำให้ผมได้รางวัลนี้ขึ้นมานะครับ ก็ในอนาคตก็หวังว่าพวกเราเนี่ยจะอยู่กับทุกๆคนไปอีกนานๆนะครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่คยองซอกด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ English.
We want to say thank you to our iGOT7s all around the world. This performance, Daesang, really means a lot to us because we always keep you guys in mind
เหมาะ สมกันจังเลยอะลูก
every single time we prepare our stages. And there's so many other teams that also prepare such amazing stages, but we want to thank you guys so much for just giving this award to us. And we hope that you guys will continue to support GOT7, and we'll continue you guys bring you guys much more performances. Thank you.
네, 마지막으로 중국어를 하겠습니다.
大家好，我们是 GOT7 啊，这一次也非常幸运的2年可以拿到这个 performance 的奖。然后呢，非常想说的，我们七个人非常想说的一句话就是，今天能有我们站在这里拿到这个奖，全都是因为支持我们所有的朋友们，非常感谢你们，也是因为你们，我们一直这么努力，谢谢你们，我们也以后也会继续更加努力，谢谢你们。
감사합니다. 지금까지 GOT7 감사합니다.
네, 올해 퍼포먼스상을 수상한 GOT7 진심으로 축하드립니다.
เย้ก็ดีใจกับน้องนะคะ ดีใจกับน้องจริงๆ เขาคู่ควรแล้วก็เหมาะสมกับรางวัลนี้มากจริงๆนะคะ ก็ <laughs> จะร้องไห้ <laughs> ขอโทษด้วยค่ะ ขอโทษด้วย แต่ดีใจมากจริงๆนะคะ <laughs> น้ำตาไหลไปแล้วรอบนึงก่อนอันนี้ตอนที่น้องรับรางวัล <laughs> แล้วก็ นั่นแหละค่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรแค่อยากจะบอกว่าดีใจมากๆ ดีใจกับเด็กๆมากๆเลย เหมาะสมและคู่ควรสุดๆเลยนะคะ ได้รางวัลจากเพลงNot by the Moon นะคะ Best Performance of the Year 2020 ปรบมือ <laughs> แล้วก็แบบใน part ที่ทุกคนขอบคุณนะคะ ก็คือ น่ารักมาก ทุกคนรู้นะคะว่าหมายถึงว่ากัสนะคะ รู้ว่าอากาเซ่รักแล้วก็ทำเพื่อพวกเขาแค่ไหนนะคะ อย่างมาร์คอย่างแบมอะไรอย่างเงี้ย น้องแบมจะบอกว่า ก็หวังว่า พวกน้องอาจจะได้อยู่กับพวกเราเป็นนานๆถูกไหม อย่างคุณมาร์คก็แบบ อารมณ์แบบประมาณว่า ก็อยากให้อากาเซ่อยู่กับพวกเราเป็นนานๆอะไรอย่างเงี้ย น่ารักมาก ไม่ไปไหนแน่นอน <laughs> นั่นแหละค่ะ อย่าเพิ่งรำคาญหนู <laughs> หนูดีใจ <laughs> ดีใจจนพูดผิดพูดถูกไปหมด <laughs> นะคะ แวะมาส่งข่าวนะคะทุกคน มาแสดงความยินดีกับน้องๆกันค่ะ เก่งมากๆเลย